มงคลชีวิต มูลนิธิโอเคไลฟ์ ถือฤกษ์ดี จัดพิธีครอบครูพระพิราพ ครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมพิธีพุทธาภิเษกเครื่องประดับอวตารในคอนเซปต์ เสกให้สวย ผ่านพ้นไปอย่างยิ่งใหญ่และถือเป็นมหามงคลแก่ทุกท่าน ที่เข้าร่วมพิธีครอบครูพระพิราพ ในครั้งนี้อย่างที่สุด โดยได้รับเกียรติจากคุณธนอรรถ ตรีธิติธัญ ประธานมูลนิธิโอเคไลฟ์ ได้ถือฤกษ์งามยามดีวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดพิธีครอบครูพระพิราพ เทพอสูรและมหาเทพผู้ทรงฤทธิ์ ครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอศิลป์วังหน้า โดยพ่อครูสมบัติแก้วสุจริต เป็นผู้ประกอบพิธี พร้อมด้วยพระเกจิดังห้ารูป จากทุกภาคทั่วไทย
ค่ะก็วันนี้นะคะช่วงเช้าอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะคะก็จะเป็นพิธีบวงสรวงแล้วก็พิธีครอบครูนะคะก็คือครอบเศียรพระพิราพซึ่งเราก็เน้นตัวเน้นในเรื่องของพระพิราพเป็นแกนหลักค่ะส่วนพิธีในช่วงบ่ายเนี่ยค่ะเป็นพิธีพุทธาภิเษกนะคะเป็นการเสริมบารมีเสริมเสริมความมั่นใจนะคะเสริมบารมีให้กับ เครื่องประดับของแบรนด์อวตารค่ะก็จะมีเกจิพระเกจิอาจารย์นะคะห้ารูปมาช่วยกันในเรื่องของพุทธาภิเษกในวันนี้ค่ะ
ถ้าพูดถึงพระพิราพเนี่ยค่ะอ่าถ้าพูดถึงเอ่อครูผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่จะประสิทธิ์ประสาทวิชาทางด้านนาฏศิลป์ดนตรีอ่ะหลายๆคนอาจจะนึกถึงแต่องค์พระพิฆเนศเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในศาสตร์ของทางด้านนาฏศิลป์เนี่ยนะคะแล้วก็ศิลปะวิชาเนี่ยจริงๆมีอีกองค์หนึ่งที่เอ่อทางพวกเราที่เป็นสายการแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะนับถือกันก็คือองค์พ่อพระพิราพด้วยนั่นเองค่ะแล้วด้วยความที่ท่านเป็นยักษ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านจริงๆท่านก็มีฤทธิ์ในด้านของการแบบว่าปราบปรามสิ่งไม่ดีนอกจากที่ท่านจะให้ให้คุณทางระทางด้านของการประสิทธิ์ประสาทวิชาด้านศิลปะนาฏศิลป์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะจริงๆแล้วท่านเป็นอีกปางหนึ่งขององค์พระศิวะด้วย
อ่า ค่ะ องค์พระศิวะใช่ค่ะเป็นอวตารร่าง่พระศิวะค่ะ
ใช อืม
จริงๆวันนี้มาแล้วเป็นไงพี่
แล้ว ในช่วงเช้าก็จะเป็นการครอบเศียรค่ะก็จะเป็นการครอบเศียรพระพิราพนะคะให้กับลูกศิษย์แล้วก็คนที่มาร่วมงานค่ะก็ได้มีโอกาสได้ครอบเศียรแล้วก็เหมือนได้เป็นลูกศิษย์พระพิราพคราวนี้พอเราเป็นลูกศิษย์พระพิราพเนี่ยก็เหมือนว่าเราก็จะมีความ มั่นใจสบายใจเพราะว่าพระพิราพอะค่ะท่านเป็นมหาเทพแห่งการทำลายล้างอยู่แล้วแต่ทำลายล้างตรงนี้คือการทำลายล้างสิ่งไม่ดีทำลายล้างความทุกข์ไม่ว่าคุณจะทุกข์เรื่องอะไรมีความทุกข์ในด้านไหนถ้าเราเป็นลูกศิษย์ท่านเนี่ยท่านก็จะทำลายตรงนั้นให้เราแล้วก็ช่วยปัดเป่านะคะสิ่งไม่ดีต่างๆออกจากชีวิตเราแล้วก็เสริมสร้างสิ่งดีๆแล้วก็ให้ความเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆแก่ชีวิตเราค่ะก็โดยส่วนใหญ่นะคะคือพระพิราพเนี่ยสามารถบูชาของดิบได้ยกตัวอย่างเช่นไข่ดิบอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถบูชาได้หรือว่าถ้าจะบูชาด้วยดอกไม้ก็ได้นะคะดอกไม้พวงมาลัยดอกไม้ห้าสีก็ได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วก็โดยทั่วไปก็บูชาใกล้เคียงกับองค์เทพองค์อื่นค่ะเพียงแต่ว่ามีมีในเรื่องของดิบตรงนี้ที่สามารถบูชาท่านได้ด้วยค่ะ
มีเคล็ดลับในการขอพรไหมคะ
เคล็ดลับในการขอพรสำหรับตัวพึ่งเองนะคะ ก็คืออันอันดับแรกเลยค่ะ เราก็ต้องมีความศรัทธาในตัวท่านนะคะ นับถือท่านศรัทธาในตัวท่าน แล้วก็เวลาเราอย่างตัวพึ่งเองเนี่ยเวลาเรารู้สึกไม่สบายใจ หรือเรามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นปัญหาค่ะ เราก็จะเหมือนไปคุยกับท่านไปบอกท่าน แล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยช่วยให้พรเรานะคะ ช่วยปัดเป่าให้เรา ซึ่งก็ต้องบอกว่าก็สำเร็จหลายครั้งเยอะมากๆค่ะที่ที่เรามีโอกาสตรงนี้ ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้เรารู้สึกศรัทธาท่านจริงๆ เพราะว่าเราเจอเหตุการณ์หลายๆอย่างกับตัวเอง จริงๆพระพิราพไม่ได้เป็นองค์ใหม่ค่ะ จริงๆพระพิราพแบบอย่างที่คุณนุ้ยพูด
ส่วนใหญ่จะจะอยู่ในวงนาฏศิลป์มากกว่าใช่ที่จะรู้จักอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ใช่ท่านเป็นบรมเนาะบรมครูของนาฏศิลป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คืออาจจะอาจจะไม่ได้เห็นท่านบ่อยอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเกิดไม่ไม่ได้อยู่ในสายนาฏศิลป์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนก็จะเข้าใจว่าแบบเอ๊ะท่านเป็นยักษ์ยักษ์เหมือนเหมือนยักษ์อ่ายักษ์
ทศกัณฐ์
อ่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าค่ะ จริงๆแล้วท่านเนี่ยอ่าท่านเป็นเทพอสูรนะคะ ก็คือท่านเป็นพระศิวะที่อวตารในปางดุก็เลยเป็นหน้ายักษ์นะคะ เป็นเหมือนหน้ายักษ์ก็คือเป็นองค์พระพิราพเนี่ยค่ะสำหรับใครที่สนใจอะค่ะ อย่างแรกเลยก็อาจจะหาข้อมูลท่านก่อนนะคะ ลองศึกษาดูว่าเราศึกษาท่านแล้วเรารู้สึกศรัทธา รู้สึกเชื่อ รู้สึกอยากไหว้ท่านหรือเปล่าค่ะ หลังจากนั้นก็อาจจะลองไปตามสถานที่ที่มีเศียรท่านหรือว่ามีองค์ท่านอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นในเบื้องต้นที่ที่ลองดูได้ค่ะ
คือคือจริงๆจะบอกว่าเป็นทางสายเนี่ยนุ้ยตั้งแต่เรียนธรรมศาสตร์แล้วนะคะก็อยู่ข้างๆนี้เองก็ได้ก็ได้โอกาสจากพ่อครูที่นี่เนี่ยแหละค่ะที่เอ่อไปครอบครูให้บ่อยๆสำหรับตัวเราเองในสายของการทำการแสดงศิลปะต่างๆเนี่ยนะคะก็จะเหมือนกับเวลาที่ทุกครั้งที่จะมาครอบครูเนี่ยก็คือมาเพิ่มพลังมาขอพรจากครูบาอาจารย์ให้มาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับเราเนี่ยให้ได้เวลาที่เรามีโอกาสได้ทำงานแล้วเนี่ยงานที่เราออกมาเนี่ยทำให้ได้สมดั่งใจนะคะทำให้เอ่อสามารถที่จะทำงานออกมาแล้วสำเร็จลุล่วงอะไรอย่างเงี้ยขอกำลังใจจากท่านเหมือนทุกๆครั้งที่หลายๆคนที่เวลาแบบอย่างพวกเราเนี่ยคนในวงการบันเทิงเนี่ยเราจะเราจะขานพระนามของเอ่อเอ่อองค์พ่อพระพิฆเนศอย่างเงี้ยก่อนขึ้นเวทีก็เช่นเดียวกันแต่ว่าเวลาอย่างนุ้ยอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่เราเราครอบเศียรของของครูเนี่ยหลายๆหลายๆองค์หนึ่งในนั้นก็มีองค์พระพิราพด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมามาร่วมงานในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ณตรงนี้ด้วยเพราะว่าโดยปกติเองเนี่ยจริงๆก็อยู่ธรรมศาสตร์มาเนอะยังไม่มีโอกาสเข้ามาร่วมพิธีใหญ่ขนาดนี้ณสถานที่แห่งนี้เลยแล้วก็วันนี้ก็ได้กราบเอ่อพระเกจิอาจารย์หลายๆองค์ที่แบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้มีโอกาสไปกราบท่านไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถือได้ว่ามาร่วมงานมงคลแบบว่าเป็นพิธีที่แบบยิ่งใหญ่อีกพิธีหนึ่งนะคะสำหรับสำหรับตัวนุ้ยก็รู้สึกว่าวิดีใจมากๆเลยก็เลยชวนเนี่ยแหละค่ะสามีมาด้วยเนอะเวลาเราทำกรรมดีอะไรเราก็ต้องชวน กันมา
อ๋อจ้ะ
ใช่
สุดท้ายแล้วอยากให้คุณพึ่งฝากว่าเครื่องประดับเออส่วนใครสนใจอะไรยังไงบ้าง
ค่ะก็สำหรับแบรนด์อวตารนะคะก็จริงๆแบรนด์อวตารอาจจะขอเล่านิดนึงนะคะแบรนด์อวตารเกิดมาจากด้วยความที่พึ่งเนี่ยเป็นคนที่ชอบสวมใส่เครื่องประดับทุกชนิดนะคะแต่ว่าเราเนี่ยก็รู้สึกว่าบางทีเนี่ยเราเป็นเอาง่ายเราเป็นคนสายมูเป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องของศาสนาเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์การบูชาองค์เทพต่างๆนะคะเรามีความเชื่อตรงนี้อยู่แล้วเราก็เลยอยากจะผนวกสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันเพราะว่าบางทีที่เราอาจจะได้เครื่องรางของขลังอะไรเงี้ยค่ะจากครูบาอาจารย์บางทีก็อาจจะไม่ได้เหมาะในการใส่ทุกโอกาสอย่างเช่นสายสิญจน์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะแต่คำว่าเครื่องประดับเนี่ยมันสามารถใส่ได้ทุกโอกาสเลยแค่ว่าเราจะหยิบจับชิ้นไหนมาใส่ค่ะก็เลยเป็นที่มาของแบรนด์อวตารที่เราจะอยากให้เครื่องประดับเนี่ยสวยด้วยแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเพราะฉะนั้นในแบรนด์อวตารเองเนี่ยนอกจากความสวยของเครื่องประดับที่เราคิดว่า ที่เราสรรสร้างออกมาแล้วเนี่ยเราใส่ใจในทุกรายละเอียดนะคะเราปราณีตในทุกขั้นตอนตั้งแต่การออกแบบจนไปถึงมวลสารที่ใช้เราก็ใช้มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะว่าเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยค่ะจนไปถึงพิธีพุทธาภิเษกหลังจากตอนตอนเครื่องประดับออกมาแล้วเราก็มีการทำพิธีพุทธาภิเษกโดยพระอาจารย์โดยเกจินะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มั่นใจได้เลยว่าคนที่ได้เครื่องประดับของแบรนด์อวตารไปใส่เนี่ยก็จะได้ใส่ได้อย่างมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าใส่แล้วแบบคุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบสโลแกนของเราเลยค่ะเสกให้สวยค่ะ